เอาแล้ว
เริ่มแล้ว
ขอให้พี่บ๊อบมีความสุขมากๆประสบความสำเร็จทุกประการ
อ่า นี่
แล้วก็
ได้เมียใหม่
อยู่กับรัก
เจ็บแน่เมียกูเปิดดูเป็นเรื่องนะ
อยู่กับรักที่จริงใจตลอดไปครับผ่
นี
ม
ครับผม
โอเค
จากคริส
ขอให้เพื่อนแท้เรามีความสุข
นี่ มีความหน้าหน่อย
ถ้าใครมาปาดหน้ารถก็ขอให้มันชนแม่งเลย
เอาพี่ผมถือให้
แล้วก็ขอว่ามีอะไรก็ให้โทรมาบอก โอเค
จบแล้ว เอาน้องเอา
ไม่ต้องมีอะไรมาก
ครับก็ขอให้พี่บ๊อบมีความสุขมากๆครับวันเกิด ผมเดินสายตามพี่บ๊อบมาตั้งแต่เด็กแล้ว
เดินสาย
มีความสุขมากครับ
ใช่ใช่ใช่
วงเล็บด้วยวันขอหนักขอยิบบ๊อบ
น้องรักนี่น้องรักคือรู้จักกันมานานแล้ว
ก็ขอให้พี่บ๊อบดูแลผมไปจนผมแก่นะครับพี่
เฮ้ย
เพราะว่าถ้าเกิด
นี่น้องใหม่เพิ่งรู้จักแต่ก็รัก
เพราะถ้าเกิดขาดพี่ไปเดี๋ยวผมไม่มี
เพราะเขารักน้องเราเราก็ต้องรักน้องเขาด้วย
backup นะครับพี่ขอให้พี่บ๊อบมีความสุขมากๆครับ
ไม่เอา
เอาพี่ยุ้ย
ไม่เป็นไรผม
อ่ะ
พี่แก่แล้วพี่อ่ะ
ไม่เอาไม่เอา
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 ก็ให้บ๊อบมีความสุขมากๆเจริญรุ่งเรืองแล้วกัน
หารกันก็หารไม่ได้เลี้ยง ไม่เลี้ยงหารกันหารกันเฉย
ไม่เอา
มี
เดี๋ยว
ก็หาร
ก้าวหน้าในชีวิตแล้วกัน
ไว้วันหลังเดี๋ยวเรากินด้วยกัน
นี่
ให้พบความสุขเยอะ
อ่า
ไม่ผมหาร
บ๊อบ
ๆอ่ะ
กินฟรีไม่ได้กินฟรี
ผม
ผมสองคนก็ได้
ผม
ผมครับ
ไม่เอานี่
ต้นน้อย
เออไม่เป็นไรทุกคนพี่ก็พี่โอเค
ก็ขอให้ไอ้บ๊อบมัน
โอเคเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยววันหลังเดี๋ยว
ไม่เป็นไร
เพื่อน
เดี๋ยววันหลังเดี๋ยว
ที่ผม
เรากินด้วยกัน
โอเคพี่โอเค
รัก
ครับ
อ่ะ
มากมาก
ห่างๆหน่อย
แค่น้องสอนพี่เล่นเกมนั้นก็โอเคแล้ว
ขอให้มันมีความสุขมากๆ คิดยังไงก็ขอให้มันได้อย่างนั้นแต่ผมก็ไม่อยากจะให้มันเปลี่ยนเมียใหม่
เออ
ผมอยากจะให้มันน่ะรักจริง
เหมือนเดิม
รักคนเดิม
อ่า
คิดยังไง
ไม่ใช่หรอกพี่อยากซื้อสกาไลน์มากเลย
ก็ขอให้มันกลับใจแล้วกัน กลับไปคบ
ชีวิตจริงเราซื้อ
เหมือนเดิม
คนนั้นแหละที่มันแต่งงาน
ไม่ได้เราซื้อ
รักกันเหมือนเดิม
มาด้วยรักกันเหมือนเดิม
มันต้องรอรถ
ยิ่งใหญ่
รอแบบเลเวลแรกๆมันแบบ
ผม อาจจะเป็นคนตัวเล็ก
รอครึ่งชั่วโมง
ใช่ใช่
ที่เพื่อนๆทุกคนอาจจะเห็นผม
โกไลท์
หรือไม่เห็นผมก็แล้วแต่
เป็นส่วน เล็ก เล็กๆในของกลุ่มเพื่อนแต่ผมมีความจริงใจมากๆสำหรับเพื่อนหลายๆคนที่ว่าเขาอาจจะไม่เห็นผมขอบคุณครับขอให้พวกมีความสุขมากๆ
อืม เออ เออ
Yeah.
อ่ะจะพูดอะไรไหม
ของพี่ก่อนนะ
พูดไปแล้ว
พูดไปแล้วพี่ยุ้ยพูดแล้วเหลือแต่มึงอ่ะ
พี่พูดแล้ว
เออ
ไม่ผมก็ขอบคุณมากทุกคนทั้งน้องบูม
จะได้ยินไหมเนี่ย
ทั้งน้องทายทั้งเพื่อนต้นทั้งพี่ยุ้ยทั้งเพื่อนต้นใหญ่
ไอ้เหี้ยพวกเครื่องพังก่อนเลยไอ้
ทั้งจุม ผมขอบคุณมากทุกวันนี้ก็คือ
ไม่ใช่หรอกชีวิตจริงซื้อไม่ได้
ภาพที่เห็นกับตัวจริงภาพที่ตัวจริงมันทำให้ผมมีความสุขมากกว่าขอบคุณมากสำหรับปี55นี้วันเกิด7 ธันวาคม
อยากจะปรับแจ้งให้อลังการมากเลยไม่ทำไม่ได้
55 ขอบคุณทุกคนมาก ครับ
อ่า
เฮ้ยเฮียไม่จุดพลุอะ
อ่ะ
ไม่ต้อง
<laughs>